พี่กนกนะครับ โอเคครับเข้าเลยครับ
นี่จะล่อง
โอเคปะ
แล้ว
อัดให้ดูโอเคปะ ได้อยู่นะ ที่มาก็เป๊ะเลยแหละคือหลักนะ เนี่ยแหละเดี๋ยวแป๊บนึงหมาเห่าอยู่เขาบอก นี่อ่ะ มาถึงละ ในนี้เลยนะครับ
นี่เลยไปเลย
พี่กนกนะครับ โอเคครับเข้าเลยครับ พี่ปลูกมะม่วงเหรอ
มะม่วง
น้ำมันไม่มีเหรอ
ดูดิน้ำแห้งเลยนะ
โอ้
นี่เข้านี่เดี๋ยวถอยหลังเข้านี่แล้วก็เดี๋ยวลงนี่
ได้มีอันนี้มีน้ำให้ลองนะ อันนี้ครับเป็นเรือ5 ศอกนะครับเครื่อง Honda GX 200 ปั๊มอุดม3 นิ้ว 2 เขา นี่ครับ พวงมาลัยหางเสือ เดี๋ยวจะลงแปลงนี้เลยครับ สวนมะม่วง เอาลงเลยก็ได้นะฝน
มันต้องหาอะไร
วิ่งเร็วมันก็ไม่โชคใช่ป่ะ
แต่อันเนี้ยมันน่าจะไปกลับสองรอบอ่ะ เพราะมันไม่มีวนไง
อ๋อมันกลับได้อย่างเงี้ย
นี่ปรับ
มันกลับได้คือมาแล้วก็ต้องกลับเหมือนเดิมอ่ะใช่กลับเหมือนเดิม
อ๋อเดี๋ยวกลับเอา เดี๋ยวช่างฝนก็โชว์ให้ดูเป็ดรู6 มิลนะพี่อันนู้นให้ประมาณ8 หรือ 10อ่ะจะมีอะไรอีก
อันนั้นจะใหญ่กว่าใช่ไหม
ใหญ่กว่าที่ผมให้มา
ยิ่งใหญ่ยิ่งชอบยิ่งชอบไม่กลัวแล้ว
อันนี้มันจะบานกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้รูมันเล็กกว่า
อ๋อ
อันนี้รูเล็กกว่าแต่เนี่ยแหละเดี๋ยวเวลานั้นพี่เปลี่ยนเองได้สบาย ตรงไหนโล่งพี่
เนี่ยตรงนี้มันก็ไม่มีต้นมะม่วงมีแต่มัน
อ๋อ
จะโล่งกว่าอย่างนี้ไง
ไปแล้วครับเหมือนเดิมช่างฝนขึ้นไปลอง โต๊ะเกะกะปะถ้าเกะกะก็โยนมา
โยนขึ้นมา
เห็นปะเกะกะด้วย
ทำอะไรไหม
ฮะไม่ต้องนะครับ
ให้มันใหม่อ่ะมันต้องเกี่ยวกันไหม
ไม่ต้องก็ใช้ได้เลยพี่
เนี่ยมาตรงนี้จะโล่ง
ส่วนมะม่วงเขาของพี่กนกนะครับ อันนี้อำเภอเมืองเนาะสุพรรณเนาะ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง มันต้องเอาอันใหญ่หน่อยอะถูกแล้ว
ให้เปลี่ยนเลยปะล่ะ
เอาเปลี่ยนเลยก็ดี เพราะดูแล้วมันออกบางแบบ
เหลือเฟือ อันนี้เขาเร่งเวลาใช้จริงก็ไม่ได้เร่งขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวเอางี้ดูแล้วมันเร็วเดี๋ยว เอาเข้ามาหน่อยเอาออกหน่อยเพราะเมื่อกี้มันเหมือนจะให้เร็วขึ้นเอาออกได้ก็ตรงนี้
เดี๋ยว ได้ก็พี่ก็กลับแล้วก็เอาขาถีบหน่อยเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนเดิมนะ
ได้
อย่างบางคนก็
บางที่มันร่อง
กระโดดขึ้นมาแล้วก็กลับเลย
บางที่ร่องมันเล็กไง ดูบ่อนู้นมันเหมือนกันหมด
ครับปลาเยอะๆนะมันจะไม่มีวัชพืช เขาเร่งนะน้ำฝนเขาใจร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะผมเสพหลายคลิปแล้วไม่ใช่หรอก
โอเค เดี๋ยวบอกให้เป็ดแบกเป็ดหน่อย
เสร็จแล้วทางแล้วก็ทางออกหน่อยพอเลย
เนี่ย ไหนม้วนนะน้ำฝนลองกลับตรงนี้นะ
ตรงนี้กว้างหน่อย
กลับได้ปะ กลับอย่าเอาขาแตะให้หน่อย
จะติดมันจะติด
ไม่กลับโชว์หน่อยว่ากลับยังไงที่เอาขาแตะอ่ะเนี่ยเขาก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> โอเคป่ะพี่
มืออาชีพเนาะ
ได้อยู่นะ บรรทุกของก็ได้นะบรรทุกปุ๋ยบรรทุกอะไรก็ได้นะมันมีช่องเหลือเห็นป่ะข้างหน้า เห็นป่ะใช่เวลานั้นน่ะ <laughs> ก็แทงเรือบรรทุกได้หน่อยหนึ่ง เอารูอันนี้เราจะเปลี่ยนจาก6มิลเป็น8มิลนะครับรูใหญ่ขึ้น พี่เขาอยากให้น้ำตกเยอะขึ้นใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
ฮะจริงๆพี่เปลี่ยนเองก็ได้นะพี่บอกให้เปลี่ยนให้เลย <laughs> ใช่แล้วอีกทีพี่ต้องการไงพี่ก็เรื่องของพี่ละพี่ต้องมาปรับเองอีกที
มาตอนนี้ผมก็จะติดเครื่องแล้วไปเลยไง
ถ้าเราจะให้มันวิ่งช้าๆโชกๆเราก็หันตัวนี้มาให้เยอะๆคลายตัวนี้ใช่
แต่ต้องคลายตัวนู้นใช่ไหมต้องปล่อยตรงนู้นอ่ะ
วันนี้เอาโค้ชมาดูงานนะครับอยู่ในสนามบอล <laughs> มาหาธรรมชาติหน่อย อย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบชอบป่ะ <laughs> พี่
เดี๋ยวไปนั่งกินน้ำตรงนู้นก่อน
ไม่เทอร์เลสนี่หูกินเหล้ากินอะไรได้สบายเลยพี่
ต้องสร้างเสร็จได้2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เอง
<laughs> โอ้โห
หมาดๆเลยข้างบนน่ะ
นั่นนะครับน่านั่งจิบกาแฟชงชานะพี่นะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้นี่น้องผมชอบเลยนะดีดกีตาร์นะ
มาได้มานั่งกินเหล้าที่นี่วันไหนผ่านคือถ้าผ่านมาสุพรรณนะวันนี้เลย
ผ่าน มาแวะได้เลยใช่โทรหาจ้ะ
นี่แล้วปลาตะวงตะหวายปลาตกปลากินได้เลยเผากินเลย
ผมหิ้วมาได้เลยนะกับข้าวจริงเหรอ
ได้หมด จริงเดี๋ยวมาวันไหนมาเลย
โอ้ เบาๆกว่านะเดี๋ยวเปียกเพราะมันองศานี่เลย องศาเปียกเลย เบาๆแล้วผมจะเพิ่งไอ้นี่นะ จะเอารูปไม่เอาเปียก
เนี่ยคนเนี้ย
อ๋อนั่งสบายเลยอยู่นน
ถ่ายคนนี้
เฮ้ยท็อป ขึ้นโทรเลยนะโอ้โห
ขึ้นเลยแต่มันร้อน
ร้อนนะพี่ อันนี้ครับอยู่บนเทเลสข้างบนครับอันนี้สวนของพี่กนกนะครับอยู่ อำเภอเมืองนะพี่นะ
ตำบลสนามอำเภอเมือง
ตำบลอะไรอะพี่
สนามคี
ตำบลสนามคี สุพรรณบุรีครับอันนี้ครับพี่กนกอยู่ข้างล่างนะครับนี่มาส่ง แค่นี้ครับสวนมะม่วง แต่แปลกนะครับน้ำจะน้อยหน่อยนะพี่นะคลองชลประทานนะ นี่ครับบรรยากาศพี่ครับพี่เป็นคนกรุงเทพเหรอ
ใช่ใช่
คนกรุงเทพมาซื้อที่อยู่ที่นี่ ชอบนะพักผ่อนนะ นี่ครับ ฟังเสียงจะอยู่ตรงนู้นช่างฝน นี่ตรงนี้ก็ริมสระนะครับมีอีก อันนี้นะครับพี่มาซื้อแล้วก็ขุดบ่อ
อำเภอเมือง
มาละไม่
เรียนบ้าน
อันนี้เดินมาหาเรือครับ นี่ตรงนี้ดีกว่า เอาหัวชนเลย เฮ้ ตำรวจจับหน่อยจับเขาหน่อย นี่นะพี่นะ โอเคปะ
แล้ว
อัดให้ดูโอเคปะ ได้อยู่นะ เป็นไงถึงปะ
อย่างนี้นะเผื่อให้เราถ้าสมมติเราจะกดให้มันแบบ slope ลงไหนเราก็กดได้ใช่ไหม
ได้พลิกหัวก็ได้
แล้วอย่างนี้มันสูงไปนะเราก็ดันข้าง
อันนี้เขาอัดให้ดู มันมีเขาอีกพี่เขาลดยอดถ้าพี่จะเอาก็บอกเดี๋ยวส่งมาให้ได้
อ๋อ
เรียบร้อย
ไอ้ยอดตรงนี้ มันจะเตี้ยตรงไหน
อ๋อ
ใช่
โคนอย่างเงี้ย
อ่า
แต่
ต่ำกว่านี้อีกเราก็หาอะไรล้างไว้มันต่ำกว่านี้ไป
อ๋อเชือกนั่นไว้นะเชือกโน้มเชือกโน้ม
เออใช่ไหม เวลาเราเร่งแรงมันได้
พี่ทำลงเรือให้หน่อยนะเดี๋ยวฝนตกน้ำมันเดี๋ยวจะจม
ใช่ใช่เพราะผมจะทำให้นี่อยู่เพิง
ใช่เสาสี่ต้นมันต้องชีทพอแล้วจบเลย
มันทำเพิงแล้ว
โอเคครับอันนี้ก็ลองเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรือ5 ศอก2ยาว2.50 เมตรนะครับ นี่ก็ใช้สแตนเลสเกรด304หนา2 มิล ใช้เครื่องก็จะเป็นเครื่อง Honda นะครับ GX 200 6.5 แรงอันนี้เป็นเครื่องศูนย์นะครับ ผลิตไทยของแท้นะครับประกัน2 ปีแล้วปั๊มก็ ปั๊มอุดมนะครับ3 นิ้ว2 เขานะครับ นี่ก็มีพวงมาลัยหางเสือนะครับโอเคนี่ก็ลองเรียบร้อยแล้ว อันนี้มาส่งพี่กนกนะครับสวนมะม่วง ที่อำเภอเมืองนะครับ สุพรรณบุรี แหมดูครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่พี่
มากินน้ำก่อน
ใช่ครับบรรยากาศสุดยอดเลยเนี่ยครับพี่นะ
น้ำก่อน
ดูครับ แต่ร้อนตอนนี้ร้อนอยู่นะพี่อ่ะช่างฝนไปนั่งนู่นแล้ว ทีนี้ผมขึ้นไปข้างบนมาอยู่ไม่ได้ร้อนร้อนเท้า <laughs> โอเค เป็นไงพี่โอเคปะ
บอก แกนะแกร้อน
เจ๋งเลยนะ
ไม่เรายังไม่ได้สอนเรา
โอเคปะทุกฝน
แถวยมเย็นเลย
ฮะลมเย็นเลย กินนี้พลาดไปอย่างหนึ่ง เนี่ยสวยงามนี่บ่อนะ นั่งกินนั่งอะไรได้สบายนะสวย
เราตกเบ็ดแล้วต้มตรงนี้เลยเนี่ย
ปลาเยอะมาก เหมาะกับการพักผ่อนครับบอกเลยครับ
ไม่อยาก
ไหนนี่มะม่วงอันนี้ น้ำดอกไม้พี่
ใช่ใช่ไม้สีทอง
ใช่ สี
นี่อ๋อพี่เขาให้นะโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่กนกนั้นไปแล้วครับ
ครับ
คุณ พี่ไปแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรก็ทักทายไปได้ไหมพี่
ได้ ลายส่ง
ครับ เมียงคำว้าว